สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RizingFaze นะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเกมใหม่ล่าสุดที่แฟนๆ อาร์ โอ ไม่ควรพลาด นั่นก็คือเกม Ragnarok Libre นั่นเอง Ragnarok Libre เป็นเกม IDLE อาร์ พี จี Play to Earn จากค่าย D-Lab ที่สามารถเล่นได้ทั้งบน ไลน์ และเว็บเบราว์เซอร์ โดยไม่ต้องโหลดเกมให้ยุ่งยาก แค่คลิกแล้วก็เล่นได้เลยในทันที ตัวเกมนี้ยังคงความน่ารักและสไตล์กราฟิกที่เราคุ้นเคย แต่เพิ่มระบบใหม่ที่ทำให้คุณสามารถเทรดไอเทมและเซนีกันได้อย่างอิสระ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุย dungeon สายฟาร์มของหรือสายเก็บเลเวลแบบสบายๆ เกมนี้ตอบโจทย์ได้หมดเลย เพราะระบบ IDLE จะช่วยให้ตัวละครของคุณเก็บเลเวลและหาของได้ แม้ในตอนที่คุณไม่ได้เล่นอยู่ ส่วนในระบบอาชีพก็ยังมีให้เล่นกันหลากหลายถึง สี่ คลาส ยี่สิบสี่ อาชีพกันเลยทีเดียว ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยอาชีพตั้งต้นอย่างนักดาบ นักเวท โจร แล้วก็ธนู แล้วค่อยเปลี่ยนอาชีพเป็นคลาส สองขีดหนึ่ง หรือคลาส สองขีดสอง ได้อย่างอิสระยาวไปจนถึงคลาส สาม กันเลย โดยระบบพัฒนาตัวละครก็มีมาให้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัพ status การอัพ skill การ craft อุปกรณ์ การตีบวก การใส่การ์ด สามารถเลือกเล่นได้อย่างอิสระเลย แล้วก็สามารถที่จะบิวแนวทางการเล่นในแบบเฉพาะของตัวเราเองได้ด้วย โดย status ในเกมนี้ก็จะประกอบไปด้วย หก status หลักตามแบบฉบับของ Ragnarok Online เลยนะครับ ก็คือ Strength Agi Vit Int Dex แล้วก็ Luck นะครับ อย่างตัวละครของผมเป็นอาชีพ Assassin ที่เน้นการโจมตีรวดเร็วเนี่ย ผมก็จะเน้นไปที่ค่า Agi เป็นหลักเพื่อให้เพิ่มความเร็วในการโจมตีนั่นเองนะครับหรือถ้าเราอัพ status ผิดก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเกมนี้มีในเรื่องของการ reset ค่า status ให้เราได้ด้วยนะครับ โดยการจ่ายแค่ หนึ่งร้อย เหรียญแมวเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง หนึ่งร้อย เหรียญแมวในเกมนี้หาง่ายนะครับ เพราะว่ามีแจกฟรีอยู่แล้วจากการสะสมเวลาออนไลน์นะครับส่วนถัดมาก็เป็นในส่วนของหน้า skill กันบ้างนะครับ ในส่วนของหน้า skill เนี่ยก็จะมี skill ให้เราเลือกอัพได้อิสระตามแบบที่เราต้องการเลือกเล่นนะครับ บางคนก็อาจจะเลือกเล่นเป็น skill active ที่สามารถพุ่งเข้าไปโจมตี monster ได้ หรือบางคนอาจจะเล่นเป็น skill passive ที่โจมตีต่อเนื่องอย่าง Double Attack ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วพอเราเปลี่ยนอาชีพเป็นคลาสที่สูงขึ้น เราก็จะมี skill ใหม่ๆให้เราสามารถที่จะเลือกอัพพัฒนาตัวละครเพิ่มได้นั่นเองนะครับ อย่างตอนนี้ผมเป็นอาชีพ Assassin ที่มี job อยู่ที่เลเวลห้าสิบนะครับ skill point ผมเหลืออยู่สิบ point ซึ่งผมไม่ได้มีความจำเป็นต้องอัพ skill อะไรเพิ่ม ผมก็สามารถที่จะรอเปลี่ยนอาชีพเป็น Assassin Class ตอน job level หกสิบ แล้วก็รอเอา skill point ไปลง skill ของ Assassin Class เลยก็ได้นะครับ และในส่วนของ skill ก็มีในส่วนของการ reset skill ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะใช้ หนึ่งร้อย เหรียญแมวในการ reset skill นะฮะ ส่วนถ้าใครที่ reset skill ครั้งแรกก็สามารถที่จะ reset ได้ฟรีกันเลยนั่นเองนะครับ ในส่วนถัดมาเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของระบบ share wish กันนิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับระบบ share wish เนี่ยจะเป็นเหมือนระบบรับคนเข้าปาร์ตี้ ซึ่งตัวละครที่เราสามารถรับเข้าปาร์ตี้ในระบบ share wish ได้เนี่ยก็คือตัวละครของเพื่อนๆ หรือว่าคนที่เล่นอยู่ในเกมนี้ที่ตอนนี้ออฟไลน์ไปนั่นเองนะครับ โดยการรับคนเข้าปาร์ตี้ของเราในระบบ share wish เนี่ยก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับยกตัวอย่างตอนนี้ผมมีปาร์ตี้เข้าร่วม share wish อยู่ทั้งหมด สี่ คนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาออกจากปาร์ตี้แล้วก็รับเข้ามาใหม่ให้ดูนะฮะ อ่ะ เอาออกแบบนี้เลยนะครับ กดกากบาทออกไป โดยเราสามารถที่จะกดตรงติดตั้งอัตโนมัติตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับพอกดเข้ามาแล้วปุ๊บก็จะมีตัวละครของเพื่อนๆในเกมที่ออฟไลน์ไปแล้วนะครับก็จะเข้ามาในปาร์ตี้เราอัตโนมัติเลยนะฮะหรือเราจะกดจิ้มเข้าไปที่ช่องว่างแบบนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาคนที่อยู่ในกิลด์ของเรา หรือว่าเอาคนที่อยู่ในรายชื่อเพื่อนของเรามาเป็นตัวละครในปาร์ตี้ของเราได้เลย ซึ่งเวลาที่ตัวละครของเราออฟไลน์นะครับเราก็สามารถที่จะไปเข้าปาร์ตี้ของเพื่อนๆคนอื่นได้ โดยเราจะต้องกดไปที่หัวข้อลงทะเบียนแชร์นะครับแล้วเราก็ติ๊กถูกช่องตรงนี้ไว้นะครับซึ่งก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยลงทะเบียนแชร์โดยอัตโนมัติเมื่อเกมสิ้นสุดลงนะครับซึ่งการที่เรามีเพื่อนๆในปาร์ตี้ที่เก่งเนี่ยก็จะทำให้เราฟาร์มของแล้วก็ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ใน map ต่างๆได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหรือเวลาที่เราเจอบอสเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดรวมตัวเพื่อดึงเพื่อนๆในปาร์ตี้มาช่วยกันตีบอสได้นะครับแบบนี้เลยเดินมาที่บอสแล้วกดรวมตัวนะครับเพื่อนๆในปาร์ตี้ของเราก็จะรวมมาอยู่ที่ตัวเราแล้วก็ช่วยกันตีบอสทำให้เราสามารถที่จะฆ่าบอสได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากนี้ในเกมนี้ก็ยังมีระบบ craft ของด้วยนะครับซึ่งก็จะสามารถ craft อาวุธ craft อุปกรณ์ หรือแลกเปลี่ยนแต้มจากคอนเทนต์ต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็น duel หรือ พี วี พี นะครับยกตัวอย่างอาวุธก็จะแยกไปตามประเภทต่างๆ ของอาวุธที่อาชีพต่างๆ เลือกใช้งานนะครับอย่างเช่นผมเล่นเป็นอาชีพ Assassin ผมก็จะต้องใช้เป็นอาวุธมีดนะครับซึ่งในประเภทของมีดก็จะมีมีดแยกออกไปอีกหลายชิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมีด Curse นะครับที่ทำให้โจมตีธรรมดาแล้วศัตรูติด curse นะครับหรือมีด Moonlight Dagger ที่จะได้ค่า เอ็ม เอ ที เค ก็จะเหมาะสำหรับ Rogue สายเวทนะครับเราก็สามารถที่จะเลือก craft อาวุธ แล้วก็เลือกเล่น build ตามที่เราวางแผนไว้ได้เลยนะครับโดยการ craft ของอัพดาวในเกมนี้เราก็จะต้อง craft ของขึ้นมาเป็นขั้นๆนะครับอย่างตอนนี้ผมมีมีด Grimtooth สามดาวอยู่แล้ว หนึ่ง ชิ้นนะครับถ้าผมจะไปใช้มีด Cursed Dagger เนี่ยผมก็จะต้องผ่านการ craft ในส่วนของมีด Combat Knife ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเราก็จะต้องไปหาในส่วนของ Heart Skin นะครับแล้วก็ไปหา Amethyst นะครับแล้วก็จะต้องไปหา Star Crystal ในการมาเป็นส่วนประกอบในการ craft มีด Combat Knife ขึ้นมานะครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะมีผลกับการเลือกฟาร์ม map ต่างๆในเกมนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าผมจะทำ Cursed Dagger ที่เป็นระดับ ห้า ดาวนะครับผมจะต้องใช้ Heart Skin ถึง ห้าร้อย ชิ้น ซึ่งเราก็จะต้องไปฟาร์ม Heart Skin มาใช้เป็นจำนวนเยอะมากนะครับเราก็สามารถที่จะกดดูสถานที่รับตรงนี้ได้เลยว่าสามารถที่จะฟาร์มได้จาก map ไหนบ้างนะครับกดไปที่ Hunt Field เนี่ยก็จะมีบอกว่าเราสามารถฟาร์ม map แรกได้ที่ map Covert ชั้นสองนะครับหรือจะเป็น Deep Forest ชั้นสองนะครับอย่างตอนนี้ผมจะไปฟาร์มหา Heart Skin ผมก็สามารถไปฟาร์มที่ map Deep Forest สอง ได้เลยนะครับแล้วก็ฟาร์มหา Heart Skin ที่ map นี้นั่นเอง เพียงเท่านี้เราก็จะมีวัตถุดิบต่างๆไป craft อาวุธดีๆมาใช้งานแล้วนั่นเองนะครับนอกจากนี้เกมก็ยังมีระบบอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Dispatch นะครับระบบที่เราสามารถที่จะส่ง เอ็น พี ซี ไปฟาร์มหาของให้เราได้นะครับหรือจะเป็นระบบสมุดภาพนะครับที่เราจะสามารถสะสมข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์การ์ดหรือ monster นะครับเมื่อเราสะสมครบตามที่กำหนดไว้เราก็จะสามารถกด Level Up เพื่อรับ status เพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับหรือจะเป็นระบบ dungeon ก็จะมีทั้ง dungeon World Boss นะครับ dungeon Zeny dungeon อี เอ็กซ์ พี dungeon เรือเหาะนะครับ dungeon lab แล้วก็หอคอยร้อยชั้นก็มีให้เล่นในเวอร์ชันนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนถ้าใครที่ชอบสร้าง community เล่นกับเพื่อนเนี่ยก็มีระบบกิลด์ให้เพื่อนๆเล่นด้วยกันได้นะครับซึ่งก็จะมี guild shop นะครับที่สามารถเอาแต้มกิลไปซื้อของได้ หรือจะเป็น guild war ในเกมนี้ก็มีให้เล่นเช่นเดียวกันนะครับหรือใครที่เป็นสายที่ชอบ พี วี พี แข่งกับคนอื่นนะครับก็มีคอนเทนต์ พี วี พี จัดอันดับนะครับเราก็สามารถที่จะมาลง พี วี พี จัดอันดับเก็บแต้มแล้วก็มารับของรางวัลตรงนี้เพิ่มเติมได้อีกที่หนึ่งนะครับและในส่วนของระบบตลาดกลางที่ผมได้พูดไว้ตอนต้นคลิปนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะซื้อขายของ rare ในเกมนี้เป็นเงินเซนีได้นั่นเองนะครับสมมุติว่าเราไปเปิดกล่องสุ่มได้อาวุธที่เป็นอาวุธยอดฮิตอย่างเช่นคาถาโคโนสเนี่ยเราก็สามารถเอามาขายในตลาดกลางในราคาถึง แปดแสน เซนีได้อย่างนี้เลยนะครับและในช่วงนี้ตัวเกมก็มีกิจกรรมมากมายเพื่อ support ให้ผู้เล่นสามารถที่จะเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของเหรียญแมวที่ผมเคยบอกไปว่าเราได้ฟรีเนี่ยเพียงเรา login ให้ครบ สามร้อยหกสิบ นาทีต่อวันนะครับเราก็จะได้รับเหรียญแมวไปเลยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญแมวนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพวก quest หลัก quest daily achievement แล้วก็ quest guild ให้เราสามารถที่จะมาทำแล้วก็รับของรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับ และถ้าใครที่อยากจะเริ่มต้นเล่นเกมนี้ให้ง่าย และก็พัฒนาไปได้รวดเร็วกว่าผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาซื้อในส่วนของ part D Lab ในหน้าร้านค้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นั่นเองนะครับ โดยเมื่อเราได้ซื้อ part D Lab มาแล้วนะครับ เราก็จะมี quest D Lab ให้เราทำนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย quest ประจำวันนะครับ เราก็จะสามารถทำ quest ประจำวันเพื่อรับแต้มของ part D Lab ได้นะครับ และเมื่อเราเก็บแต้มของ part D Lab ได้จนถึงการอัพเลเวลของ part นะครับ เราก็จะสามารถรับของรางวัลเพิ่มเติมในหน้าของรางวัล D Lab ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ของรางวัลใน part D Lab ก็จะประกอบไปด้วยของใช้หลาย ๆ อย่างผสมผสมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเซนี หรือว่ากล่องสุ่ม เอ็น พี ซี Dispatch นะครับ หรือจะเป็นกล่องสุ่มการ์ด กล่องสุ่มอุปกรณ์นะครับ กล่องสุ่ม เอ็น พี ซี ผู้ช่วยในการลง พี วี พี นะครับ ซึ่งของที่สำคัญที่สุดก็คือในส่วนของเหรียญ D Lab Point ตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าเหรียญ D Lab Point เนี่ยเมื่อเราเก็บสะสมได้ครบถึง หมื่น D Lab Point นะครับ เราจะได้ของรางวัลเป็นโทเค็น D Lab ถึง สองพัน เหรียญโทเค็นกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเจ้าตัวเหรียญโทเค็น D Lab เนี่ยอนาคตก็จะสามารถเอาไปซื้อเซนีได้ในส่วนของร้านค้าเซนี Marketplace นะครับ หรือจะเอาไปถอนออกมาเป็นเงินบาทก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าเป็นการเล่นเกมเพื่อ play to earn นั่นเองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าอนาคตเนี่ยตัวเกมจะมีเซนี Marketplace ให้ผู้เล่นสามารถซื้อขายเซนีกันด้วยโทเค็น D Lab ได้นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าของรางวัลที่เป็นเซนีใน part D Lab เนี่ยก็จะทำให้เราเก็บสะสมเซนีได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาเซนีไปขายเป็นโทเค็น D Lab แล้วก็เอาโทเค็น D Lab ไปแลกออกมาเป็นเงินบาทได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้ทางเกม Ragnarok Libre นะครับก็มีกิจกรรม Seasonal Airdrop นะครับแจกของรางวัลสูงสุดถึง สามสิบ ล้านโทเค็น D Lab กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งกิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ยาวจนถึงวันที่ หก ตุลาคมนะครับ โดยของรางวัล สามสิบ ล้าน D Lab โทเค็นเนี่ยก็จะแจกให้กับผู้เล่นตามเกณฑ์ดังนี้นะครับ เกณฑ์อย่างแรกก็คือเหรียญ Libre Emblem นะครับ คิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเหรียญตานี้ผู้เล่นก็จะได้จากการที่สามารถที่จะขึ้นไปติดอันดับในหน้าการจัดอันดับ leaderboard ในเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็เกณฑ์อันที่สองนะครับก็คือ Polling Coin นะครับคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งเหรียญ Polling Coin เราก็จะได้รับจากการที่เราเสร็จภารกิจของ D-Lab Pass หรือได้รับเป็นของรางวัลจากคอนเทนต์ต่างๆในเกมนั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้ผมก็มีโค้ด Exclusive จากช่องของผมมาแจกให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับโดยวิธีการกรอกโค้ดนะครับก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์ event d lab dot g g slash lackcoupon underscore en นะครับโดยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ไว้ให้เพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เราเข้ามาในเว็บไซต์นี้แล้วนะครับก็ให้เราไป copy membership number ที่อยู่ที่ช่องที่สองของเราตรงนี้ออกมาก่อนนะครับซึ่งวิธีการ copy membership number ก็คือให้เรากลับไปที่หน้าจอเกมนะครับกดเมนูการตั้งค่าขึ้นมานะครับแล้วก็ copy ในส่วนของหัวข้อหมายเลขสมาชิกตรงนี้นะครับก็ให้เรากด copy ตรงนี้ได้เลยนะครับพอเรา copy เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราเอา membership number มาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นตรงช่องด้านล่างนะครับก็ให้เรากรอกโค้ดคำว่า RizingFaze นะครับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ทั้งหมดเพื่อรับของรางวัลเป็นยาบัฟต่างๆมูลค่าถึงห้าดอลลาร์ไปใช้กันฟรีๆได้เลยนะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะลองเล่นเกม Idle อาร์ พี จี เล่นง่ายเข้าใจง่ายแบบเกม Ragnarok Libre ก็สามารถกดที่ลิงก์ที่อยู่ใน description ใต้คลิปนี้แล้วล็อกอินผ่าน ไลน์ และผูกบัญชี Wallet แล้วก็เริ่มเล่นเกม Ragnarok Libre กันได้เลยนะครับโดยในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ